นั่งหน้าจะได้เปรียบนะคะ อ่า
อันนี้ท้องตลาดมาพูดอันนี้อันนี้ท้องตลาด
ถ้านั่งถ้านั่งหน้าจะเห็นเลยนะคะ
อันนี้ของท้องตลาดเราอันนี้ ที่เราซื้อไปรูดมานะนะ
ไปรูดมานะ
จ้า ไปรูดมา
เนี่ย ตัวนี้แหละ
จ้า
ตัวนี้ตัวที่เข้าไปโอ้ไปพากันไปรูด
อันนี้ของเพอร์ซิเวลเรา
อ่า ของอันนี้ของบริษัท เพอร์ซิเวล ค่ะในถุงขาวๆของเราเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ เป็นเอนไซม์นะคะ อ่า เอนไซม์ของเราผลิตมาจากใยมะพร้าวนะคะเป็นน้ำมันมะพร้าว
โอ้ตัวนี้ เข้าไปรูดเอา
ใส่ครึ่งเดียวไว้หน่อยเนี่ย
ตัวนี้ ค่ะ ไม่เปลืองค่ะใส่นิดเดียว
นี่ของบริษัทของเราค่ะนี่
อ่า ละลายค่ะ ละลายผงซักฟอกของเรานะคะ วันนี้ผู้จัดการจะทำสิ่งสกปรก
เดี๋ยวนี้อันนี้ อันนี้หินเจอ
ทิงเจอ ทำไมเอาทิงเจอนะคะ
เจอ
เพราะว่าทิงเจอจะเป็นคราบที่สกปรกที่ฝังแน่นนะคะ เพราะว่าพยาบาลที่ใส่ชุดขาวจะไม่อยากใกล้ทิงเจอนะคะ
อันนี้ น้ำมันพืช น้ำมันพืช
นี่น้ำมันพืช
น้ำมันพืชก็คือแม่ครัวแม่บ้านที่ทำกับข้าว ทำไมเอาผ้ากันเปื้อนมามากันไว้ เพราะว่าเขากลัวน้ำมันหรือว่ากับข้าวกระเด็นนะคะ เพราะว่าซักออกยากนะคะ ตัวนี้เราจะเอาแป้งใส่ไปด้วย เพราะว่ากลัวไม่สกปรกอ่าทำไมเอาแป้งคะ เมื่อกี้อาบน้ำมาทาแป้งใช่ไหมคะ ก็เลอะเสื้อผ้าของเราเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะทำสามอย่างให้มันสกปรกยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราจะทำให้ดูว่าผงซักฟอกเราซักได้ทั้งผ้าขาวหรือผ้าสีนะคะ แต่วันนี้เราจะสาธิตให้ดูกับผ้าขาว ให้ดูการทำงานของผงซักฟอกว่าเขาทำงานได้ดีขนาดไหน ให้ทุกท่านดูนะคะ ผ้าสองชิ้นนี้นะคะ บังเอิญมันตกเข้าไปอยู่ที่บ้านเราเรียกขี้สีกไหมคะ ขี้สีกเหมือนละเอียดไหม
อีซีอีซี
ขี้ซีกเนาะ ขี้ซีกเอาเหมือนกัน อุ้ยนึกว่าดิฉันพูด พูดผิดถิ่นแล้ว บ้านดิฉันเรียกขี้สีกนะคะ ตรงนั้นมันปลิวไปตกตรงน้ำขี้สีก แล้วก็ดึงขึ้นมา อุ้ยตายเสื้อตัวนี้ซื้อมาใหม่ๆยังไม่ได้ใส่เลย
อ่าไปไปอันนี้ของตลาด
นะคะตกไปที่น้ำขี้สีก ออกไม่โน่ ก็เลยไปซักนะคะ
อันนี้ ท้องตลาดเนี่ยท้องตลาดบ้านเราเลย
อ่า อ่าคุณ คุณหมอนสีจับตูด จับก้นค่ะ จับก้น อุ้ยก้นแก้วนะคะ ไม่ใช่ก้นคุณหมอนสีนะคะ ตกใจหมดนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ของ
อ่าให้ดูนะคะ
ของเรา
ฝั่งนู้นเป็นของ เพอร์ซิเวล นะคะ ที่ผู้จัดการชวนนะคะ อ่า โชว์ให้ดู ฝั่งคุณหมอนสีเป็นของท้องตลาดนะคะ ที่ไปใช้บัตรรูดมา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ ซักให้ดูค่ะ คนไหนจะซักผ้าเก่งนะคะ ตัวนี้ สมมุติว่าเครื่องซักผ้าสองเครื่องนี้นะคะ ปั่นนะคะ เพียงแต่ใช้ผงซักฟอก อ่า คนละยี่ห้อแค่นั้นเองนะคะ ต่างคนต่างซักนะคะ ตัวนี้ซักให้ดูเลยค่ะว่า อ่า สังเกตดูน้ำค่ะ ฝั่งไหนจะขาว แม่ แม่ดูดีๆนะ แม่นั่งหน้า แม่จะเห็นชัดเจนเลยนะคะ คน
ขาวไหม
นั่งหน้าจะเห็นชัดจะได้เปรียบเห็นไหมคะ
มันบอกนะ
ขาวไหมคะ ขาวไหมนะคะ
อีกนิดนึงก็ได้
อ่า และผงซักฟอกของเรานะคะ
พูดอีกนิดนึงก็ได้
ยกสูงสุด
อ่า
โอเค
อืม
ชูขึ้นสูงๆนะคะ เห็นไหมคะ
ทำไงได้คะเกิดมาหุ่นดีค่ะ
อ่า โชว์ได้ค่ะ
เตี้ยเกิดมาเตี้ยบ่
อ่า เกิดเกิดมานะคะ
นี่ เอาทีนี้เอานี้มามาช่วยซัก
อ่า ฝั่งโน้นนะคะท้อแล้วซักยังไงก็ไม่ออกนะคะเอาผ้าไปอ่าให้ให้ฝั่งของผู้จัดการช่วยซักนะคะ
อ่าเอามาใส่กันอ่าใส่กันอ่า
เพราะผู้จัดการใช้ผงซักฟอกดีนะคะ
เดี๋ยวเอาเท
ช่วยซักอ้าวปรับสภาพน้ำให้ด้วย ต่อไปนะคะ ถ้าใช้ผงซักฟอกของเราจะไม่มีน้ำขี้สีก
เราแช่ไว้ประมาณห้านาที
ดีไหมคะน้ำขี้สีกจะไม่มีเพราะว่าตรงไหนดำๆนะคะ หลังจากซักผ้าเสร็จก็เอาน้ำไปเทราด
เนี่ยไม่เกินห้านาทีเห็นไหมเราแช่ไว้ประมาณห้านาที
เห็นไหมคะ ค่ะ เป็นผง
หรือแช่ไว้อาทิตย์หนึ่งไม่เป็นไรครับ
ผงซักผ้าค่ะ
ไม่เหม็นนะ
นะคะ เป็นผงซักผ้า
ไม่เหม็นครับไม่เหม็น
ไม่เหม็นนะ
ค่ะ ไม่เหม็นเพราะว่าของเราไม่มี
นี่เห็นไหม ถ้าเรา
เปิดนะ
แป้ง
ว่าง่ายนะเนาะเขาจะไปใส่ไปไห้ไปสวนเลยบ่เขาก็แซ่ไว้ที่ข้านซักบ่เขาก็แซ่ไว้บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง
อ่ะ อ่ะ
เวลาเวลาเราใส่
เลย แซ่ไว้แล้วก็ไปไห้ไป
ผ้าเรา
กรีดยางยังก็ได้แล้วกลับมาแล้วก็เอา
บ่มนบ่อันนั้นบ่
ผู้จัดการไม่ต้องใช้
ตากเลย
ได้ทุกสี
ไมค์เลยค่ะนะคะ
อืม
พูดอ่า
เสียงมันดังอยู่แล้ว
แต่ว่ามันจะมันจะใสเลยสภาพ
เออใช่
นั่นแหละ
นะ
จ้า
ย้านว่ามันอั่น
ไม่มีไม่มีกลิ่น
ไปนะ
บอ
อับค่ะเขาจะดึงเฉพาะสิ่งสกปรกจะไม่ดึงสีนะคะ
ไม่มีกลิ่นอับอืม อ่า
สีเสื้อก็ยังอยู่เหมือนเดิม
แม้ว่าสิ่งสกปรกอยู่ทางในเนี่ยมันจะออกมาแต่มันมันบกลับคืนอีกนะ
อืม ไม่ไม่กัดมือด้วยนะเนี่ยไม่กัดมือมันทาได้เลยไม่กัดมือไม่กัด
ที่สำคัญเป็นปุ๋ยด้วยนะ
ไม่กัดมือ
เป็นปุ๋ยด้วยนี่นะ
นะคะ
มันเป็นปุ๋ยด้วย
ดีไหมคะ
เอาไปรดน้ำต้นไม้นี่รดน้ำต้นไม้นี่
ดีไหมคะ น่าใช้ไหมคะ น่าใช้นะแม่เนาะ
อย่างนี้นะฮะรดน้ำต้นไม้เนี่ย
โอเคนะคะ ตรงนี้
น่าใช้
น่าใช้เนาะ
ต้นไม้กับ
ค่ะ น่าใช้ น่าใช้มากนะคะ